ร้อยลูกปัดขอเชิญตรงนี้แหละครับขอสัมภาษณ์ตรงนี้ครับเชิญเลยครับ เนี่ยครับขอ
เป็น
โดยการสั่งสินค้าจากแอปพลิเคชันหนึ่งสีส้มเป็นรูปช้างค่ะ
ครับ แอปนี้เราไปเจอมายังไงถึงได้ไปโหลดมาโหลดจากที่ไหน
แอป
ก็คือเหมือนมันเหมือน
พูดเลยค่ะ
มีคนไลฟ์สดมีคนทำก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราไปเห็นก็เลยแบบว่าเห็นเขาทำแล้วมีรายได้เราก็เลยสนใจทำแล้วก็เลย
สนใจ
เขาไลฟ์ผ่านอะไรบ้างแอปพลิเค
ติดต่อ
ผ่าน
อ่า
แอปพลิเคชันสีดำ
TikTok
ติ๊ก
ผ่าน TikTok ผ่าน Facebook
ผ่าน
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
ครับ
สองแอปเนี้ยค่ะ
ใช่
ใช่ครับสองแอปนี้ครับ
สองแอปนี้ค่ะ
ครับ ว่า
ก็เวลาที่
แอปเนี้ยมี
รายได้เสริม
อะไร มี
เป็น
งานเสริม
เป็นงาน
เป็น
เป็นงาน
เสริม
งานอาชีพ
เสริมช่วยลูก
รายได้พิเศษ
เสริม
รายได้พิเศษค่ะ
ใช่ครับ
รายได้พิเศษ
อ๋อ แล้วเป็นไงมาทำอะไรรายได้พิเศษงานเสริมเนี่ย
ร้อยกำไรข้อมือ
เป็นงานเหมือนร้อยกำไลข้อมือเขาบอกเป็นกำไลข้อมือสาย
ครับ
อ๋อ
อันนี้
มู
ที่ตัวอย่างอันนี้
นะครับ
อันนี้คือ
ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือ
ตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่างนะ
ตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่าง
ใช่ครับก็เป็นกำไร
ใช่ค่ะ
เป็นร้อยลูกปัดนะครับสร้อย
อ่า
ข้อมือนะครับ
มันเป็นลูกปัดอะไรมงคลหรือยังไง
ครับ
ค่ะเขาบอกเป็นลูกปัดมงคล
เป็นลูกปัดมงคลครับ
สายมูสายมู
สายมูส่งออกนอกอะค่ะ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งเวลาเราสั่งซื้อมามันจะเป็นลูกปัดแบบนี้เลยค่ะ ที่ยังไม่ทันได้ร้อยค่ะ
มา เป็นสายแล้วก็เป็นลูกปัด
ใช่เป็น
ใช่ครับ
เป็นอุปกรณ์ค่ะเป็น
ลูกปัดเป็นอุปกรณ์
ไหน
อุปกรณ์
มาให้เรา
ขอดูทีขอดูที
ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะมาเป็นเซตอย่างเงี้ยให้เรา
อ่ะ
แล้วก็มีอันนี้ให้แล้วก็มี ไอ้พวก
เอียงนิดนึงเอียงให้เห็นดูหน่อย
เนี่ยค่ะ
ครับผม
มาใส่ถุงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
มันจะมีถุงแพ็กเกจเป็นเซตใครเซตมันใส่ถุงซิปมาให้เรา
ครับ
เราก็คือมีหน้าที่ร้อยพอของมาถึงเราก็ร้อยร้อยเสร็จแล้วก็แพ็คส่งปุ๊บก็ส่งคืนบริษัท
ครับ ครับ
แล้วก็รอรับเงินก็5 ถึง 7 วันไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เงินเนี่ย
ใช่ครับ
ค่าลูกปัดเท่าไหร่ที่เรา
แต่ละชุดไม่เท่ากัน
ไอแอปเนี่ยเราโหลดมาฟรีใช่ป่ะ
แต่
ถ้าเซ็ต
แอปโหลดฟรีค่ะ
แอปโหลดฟรี
ค่ะถ้าเซตนี้
แอปโหลดฟรีครับ
เป็น
แพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจไม่เท่ากัน
ชุดละ 1,900 บาท
ใช่ค่ะ
ค่าแรง380 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยนะอันที่
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นกำไรเนี่ยนะ
อันเดียวค่ะ
ค่ะมันจะมี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
3เซตค่ะ
ครับ
มันจะมีสาม
ค่ะ
จะมีสามเซต
เซต
สามแบบ
ก็คือ
ไหนหน้าตาเป็นไงสามเซต
เซตนี้1,900
ที่
อ่าครับเอา
ค่าแรง 380อีกเซต
เออ
อ่า
หนึ่ง
ฮะ
โชว์รูป
สีเขียว
มันจะเป็นเหมือนแบบว่าแอปพลิเคชัน
ส่วนใหญ่ที่เราโดนกันเนี่ยคือชุด
3,800
3,800
3,800ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมที่เราเลือกมาเนี่ยนะ
3,800
ใช่
ค่ะ
สามตัว
ซึ่งมันจะมีสาม
อันนี้
มันจะมีสามตัวเลย
อันนี้นะครับสามตัวครับ
โอเคนั่น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยกไว้ก่อนเนี่ยยกไว้ที่นึงโอเค
ค่ะ
ครับผม
ชุดเนี้ยนะ3,800 นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเราสั่งเราก็ต้องโอนตังเหรอหรือเก็บเงินปลายทาง
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องโอนตังไปก่อน
โอนตังเลยค่ะ
เอา
ครับ
ไม่มีปลายทางครับ
เก็บเงินปลายทางไม่
ไม่มีเลยค่ะตัด
ไม่มีปลายทางค่ะ
ครับผม
ยอดผ่านแอปค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เขาตามกฎหมายเขาบอกว่าให้เก็บเงินปลายทางนี่
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ด้วย
ไม่เรากดสั่งซื้อปุ๊บมันจะมี
ไม่มีครับไม่มี
แอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
QR code ขึ้นมาเลยครับให้เราต้องจ่ายเงินเลยครับ
ใช่ค่ะ สแกนจ่ายเงิน
อ๋อ
สแกน
เลย
เป็น
ทันทีเลย
สแกนจ่ายไปเลย
จ่ายเลย
ใช่เลย
ค่ะ
มันมี
ว่าเวลาอยู่ 10
ผ่านแอปได้
ใช่
นาทีอย่างเงี้ยครับ 10 วิอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ถ้าหมดเวลาก็คือไม่ได้ เราต้อง
อ๋อ
การ
สแกน
กำหนดเวลาด้วย
ที่บริษัทมัน
ใช่ครับ
มีสามอย่าง
อ๋อ
ใช่
ใช่
เร่งรัดให้เราตัดสินใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รีบจ่ายเลย
ครับ
คือรีบจ่ายเลย
เออ
ถ้าแบบเนี้ยคือชุดละ1,900ครับ
ใช่ถ้าซื้อ
ครับ
หนึ่งชุดก็มันจะมี6เส้นให้เราทำ
เดี่ยว ใช่
อ่า
ต่อหนึ่งชุดอะครับ
ต่อ
มี
ค่ะ
หนึ่งชุด
ลูกปัด
ให้เขาอธิบาย
ใช่
ใช่
พร้อมกับไอ้
มีเส้นมีสาย
สายแล้วก็จะมีตัว
ตัวนี้
ลูกติ้งอะครับ
นี่จะมีตัวตุ้งติ้งอันนี้
ตัวลูกติ้งอาจ
อืม
แบบนี้
ติ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ถุงซิป
อันนี้เขาจะเรียกว่า
หนึ่งชุด
เซตหนึ่ง
กรงเล็บแมวครับ
กรงเล็บ
ใช่
เนี่ย
แมว
กรงเล็บแมว
กรงเล็บแมวถูก
ใช่ค่ะมัน
นี่กรง
ต้องครับ
มีสามชุด
เล็บแมว
ใช่ครับ
อันนี้มีแต่กรงเล็บแมวมาแล้วก็จะมีลูกปัดดำออกซิเดียม
ใช่
ออบซิเดียม
อ่า
ค่ะ
เอา
ก็คือ 1,350
แล้วก็มีลูกปัดเขียว
อุ๊ย
ค่าแรง 240 บาท
ไม่เข้าแล้ว อ๋อ
เออแต่ที่เราโดนไปเนี่ย
แล้วก็ลูกปัดสีเขียว
ส่วนมากจะโดน
ครับ
ชุด 3,800
จะโดน
ที่
ก็
3,800 3,800ก็
3,800
มี
จะเป็นมันลูกปัดห้อยคอหรือ
ไม่ข้อมือเหมือน
ไม่เป็น
ข้อมือครับ
กันแต่ว่า
นะสามอันนะ
ข้อมือ ครับ
มันจะ
ใช่ครับ
สามเซตรวมกันเลยสามอย่างก็คือ
เซ็ตรวมกัน
ใช่ครับ
บริษัทมีสามอย่างมีอันแรกก็คือสีเขียวไบโคเวอร์ถ้าซื้อเป็นเดี่ยวก็จะราคา 840 บาทแล้ว
840
อืม
ก็ได้ค่าแรง 135 บาท
ค่าแรง 135
ไอ้สามชุดเนี่ยมันแตกต่างกันก็คือหนึ่งสองสาม
ใช่สี
ค่ะ
ชื่อมันแตก
ใช่
ดำ
ต่างกัน
ครับ
สีดำ obsidian ก็ 1,350ได้กำไรก็
สีดำ Obsidian
240
240อีกอันหนึ่งกรงเล็บแมวคือตัวนี้
เล็บแมวตัวนี้
1,900แพงสุด
ครับ
1,900แพงสุด
1,900ได้กำไร
ค่ะ 380
ค่ามือ 380และอีกอันหนึ่ง
380ใช่แล้วก็มีชุดพิเศษก็คือชุดที่ว่าอันนี้อยู่ก็คือเป็นเซตสามอย่างรวมกัน
เป็นเซตสามอย่างรวมกัน
รวมสามสีเลย
รวมสามสี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เซตละ 800ครับ
สามเส้น
เซตหนึ่งจะมีหกเส้นค่ะ
หกเส้น
หกเส้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ราคา
3,800 บาท
3,800 บาท
3,800 พอทำเสร็จ
ค่าตอบแทนได้ก็คือ800 บาทค่ะ
800 บาท
ตอบแทนค่างานที่เราทำเสร็จ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้
ครับ
จะได้ 800 บาท
800 ต่อหนึ่งเซต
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 ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยเราเริ่มเข้าไปสมัครแล้วก็ อันนี้มันต้องเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะต้องเป็นสมาชิก
ใช่ครับต้องเป็นสมาชิกก่อน
แล้วทีเนี้ย
เหมือนของหนูนะเห็นเหมือนกันกับพี่เขาที่ Facebook ก็คือเห็นคนใน Facebook เขาทำแล้วเขาได้เงินจริงๆเราเลยสนใจเราเลยเข้าไปสอบถามเขา
อ๋อ
ก็เข้าไปสอบถามแล้วก็เลยลองสั่งทำตั้งแต่ประมาณเดือน 7
เพื่อนใน Facebook เขาก็
ทำเหมือนกัน
เขาทำมาก่อน
ทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะทำมาก่อน
เราเห็นแล้วเราก็บอ
ใช่ครับ
ใช่
กว่า
แล้วก็มีเงินโชว์มาว่าโอเคมันทำแล้วได้เงินเราก็เลยอุ้ยเราก็อยากมีรายได้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเข้าไปสมัครดู
ใช่
เห็นเพื่อนใน Facebook เขามีรายได้จากตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เขายืนยันว่าได้เงินจริง
ตัวใหญ่
ใช่ค่ะเขายืนยันว่าได้เงินจริงแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวลองไปดูในแอปดำนะเพราะว่าเขาก็มีไลฟ์สดบอกอยู่อะไรประมาณนี้เราก็เลยสนใจเราก็เลยลองทำ
ใช่ครับ
แอปดำคือ
TikTok
ต่อ
ครับผม
TikTok
ต่อต่อค่ะพอเราสนใจเราก็เริ่มลองสั่งทำก่อนทีละชุด
อืม
อ่ะผลปรากฏว่าตอนสั่งทำเสร็จอะแรกๆอะมันจะไม่ใช้เวลานานในการโอนเงินประมาณ 3-5 วัน
ประมาณ 3-4 ก็ได้ แล้ว
เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะ 3 ถึง
คนมันยังน้อยอยู่
5 วันปุ๊บเนี่ย3 วันปุ๊บเนี่ยเขาก็โอนเงินกลับมาให้เลย แล้วว่าอุ๊ยมันก็เข้าปกติ
ช่วง 2 เดือนแรกอ่ะ
อ่า
ถอนออกอะไรปกติ แล้วก็สั่งไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทีละชุดอ่ะเริ่มมีเงินเพิ่มขึ้นก็ซื้อ
<laughs>
สั่งมากขึ้น
สั่งมากขึ้น
พอมีกำไรก็สั่งมากขึ้น
อ่าใช่ค่ะ พอทีเนี้ยน่ะ
ได้ทั้งเงินที่ลงทุน
มันมา ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้
3,800
คืนได้กำไร
กำไร
บวกกำไร
คืนใช่
800ก็ได้มาเขา
ใช่
ใช่
ก็โอนกลับมาให้
ใช่โอนกลับมาให้
โอนกลับมาให้
ก็คือแรกๆอ่ะดีปกติ
ปกติ ใช่
แรกๆดีปกติเลย
ใช่
พอทีนี้หนูว่ามีเงินทุนเยอะละ
ของเราเริ่มทำตั้งแต่เดือนอะไร
เดือน 7
เดือน7 คือเดือนก
กรกฎา
กรก
รกฎาคม
กรกฎา
ฎา
ใช่
ปี
ครับ
67
67
67
67
67 ที่แล้ว
เพราะว่าใช่ค่ะ
ครับ ในส่วนของผมเริ่มทำเดือนธันวาครับ
เดือนธันวา 67ที่ผ่านมา
ครับ หกหกเจ็ดครับ
ใช่
ของผมตุลาครับ
แต่ของผมอะ
ดูละ
ใช่ครับ
ของหนูสิงหา
ของผมน่ะไม่ได้เงินกลับคืนมาสักครั้งเลยครับ
ธันวาเนี่ยไม่ได้เลย
พอครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกก็คือโ
ก็คือมันเป็นมาตอนเนี้ยคือธันวาเนี่ย
ครั้งแรกแล้วก็โดน
ดนหลอกเลยครับโดน
โดน
โดนหลอกเลย
โกงเลยครับ
โหลดไป
อ๋อแต่ของคุณเนี่ยตั้งแต่กรกฎาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ได้แล้ว
ครับ
คุณได้กี่รอบได้กี่รอบ
ได้มา หนูสั่งทำไปประมาณ3-4
สั่งไปกี่รอบ
รอบแล้วค่ะ
ครั้งแรกคุณลงไป
1,350
1,350
ใช่
1,350ก็คือไอ้
ตัวกำไรสี
กรงเล็บแมว
สี
ดำสีดำ
ดำ obsidian
สีดำ
obsidian
สีดำอันเดียว
obsidian
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็
ลองดู
ลองดูก่อน แล้วก็ได้เงินคืน
ว่าจะได้จริงป่ะ
ก็ได้มาอ่ะ
ได้จริงด้วย
ได้จริง ก็สั่งทำไปเรื่อย
ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันน่ะ
5 วันค่ะ
3ถึง 7 วัน
3-4 วัน5วันเนี่ย
ๆอ่า
อาทิตย์
ของหนูสั่งแค่ชุดเดียวมันก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวของ
ครึ่งชั่วโมง
แป๊บเดียวแล้วก็ส่ง
มาถึงก็
ชั่วโมง
คืน
ประมาณครึ่ง
ใช่
เราก็ได้ตังค์เลย
ชั่วโมงปุ๊บแล้วก็รีบส่งคืนเลย
ส่งคืนส่งไป
มันอยู่ที่ระยะทางคนที่ว่าอยู่ใกล้กว่าไกล
ร้อยเศษใช่ ใช่ อ่า
ส่งของ
ใช่ทำเร็วส่ง
ค่ะส่งของ
ส่งคืนกันเลย
เร็วก็ได้เงินคืนเร็วอย่างเงี้ยแรกๆอ่ะมันจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เงินเร็ว3
ครับ
วันก็ได้
แล้วพอครั้งที่สองเนี่ยสั่งกี่ชุด
ก็ชุดหนึ่งเหมือนเดิม
ก็ชุดหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่
ส่งกลับไป
เหมือนเดิมแล้วก็เงิน
ก็ได้ตังค์มา
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเริ่มมีเงินเยอะขึ้นก็เลยเป็นสี่ชุดมั่งอย่างเงี้ย
ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย
พอไม่มีเงินเราก็เลิกสั่ง พอทีนี้เรากลับมาสั่งใหม่ช่วงธันวาเรามีเงินก้อนเราแบบ เราก็อยากได้เงินเนาะก็เลยสั่งตูมเดียวเลยทีนี้
เท่าไหร่อ่ะ
ชุด3,800เนี่ย สั่งไปห้าแล้วก็กรงเล็บแมวแยกเดียวนะ10 ชุด12 ชุด
โอ้รวมแล้วเป็นเท่าไหร่เนี่ย
41,800
11,000 11,800
40,000 40,000
40,000
สิบประมาณ40,000 up <laughs> ใช่ค่ะ
40,000 กว่าบาท
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือไร้วิแววเลยเงียบกริบเลย
ใน ครับ
ของผมนี่เป็นแสนครับ
อืม
เป็นแสนแสน
อันนี้เสร็จ
เป็นแสน
สาหัสเลยเอ้ายังไง
ใช่ครับ
ครับ
ได้
ไหนอธิบายดิ
เพราะว่าผมอ่ะครั้งแรกคือ ได้รหัสแนะนำมาจากแฟนผมเพราะว่าแฟนผมอ่ะไปเจอ
ช่วยอธิบายรหัสแนะนำเนี่ยมันเป็นยังไง
คนไลฟ์ ใช่ใช่ มีคนอ่ะไลฟ์สดอยู่ใน TikTok
อ่า
ในแอปดำอ่ะแล้วแฟนผม
คนที่เขาทำอย่างเงี้ยเหรอเขา
ใช
ใช่ใช่
ทำ
่
แล้วแฟนผมไปเห็นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยส่งมาให้ผมดูว่าเขาอยากทำงานเสริมก็เลยเจอรหัสเนี่ยแนะนำ
อืม
แฟนผมก็เลยลองทำดูก่อนแล้วเขาได้เงินจริง ผมก็ดูที่แฟนทำนะประมาณเดือนกว่าแล้วเพื่อนได้แฟนผมได้เงินจริงผมก็เลยลงไปทำด้วย
อืม
ครั้งแรกผมก็สั่งไป21เซต
อ่า
เป็นกรงเล็บแมวครับ
อืม
ประมาณ 39,880 บาท
ครั้งแรกอะนะ
ใช่ครับ ครั้งแรก
จากที่แฟน
ใช่เพราะเห็นว่าแฟนมันได้เงินจริงผมใช่ผมก็เลยเอาเงินผมอะไปลง
ได้อ๋อ ส่วนคนอื่นนี่เห็นเพื่อนได้ ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมเพื่อนใน Facebook ได้แต่
ใช่ครับ
ใช่
ของคุณเนี่ยเห็น
ใช่
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าแฟนผมมาเอารหัสแนะนำมาจากคนที่ไลฟ์สดใน
แฟนได้
TikTok ผมก็เลยเอารหัสแนะนำจากแฟนผมอีกทีนึง
เออ
เพราะว่าแฟนจะได้ค่า
รหัสแนะนำเนี่ยมันจะช่วยอะไรเรา
คือจะได้ค่าคอมไงพี่
ได้ค่าคอม
ค่าคอมคนที่แนะนำจะได้ค่าคอม
ใช่ แนะนำถ้า
คนไลฟ์สดได้
ใช่ค่ะ
ผมสั่งซื้อปุ๊บ
ไลฟ์สดได้
ถ้าผมสั่งซื้อหนึ่งชุดอ่ะจะได้150 บาท
ต่อคน
แฟนผมอาจจะได้ค่าคอม150 บาทถ้า
อ๋อ
ต่อ
ตรงเล็บแมวอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าคนที่สองจะได้700เอ้ย750 บาท
อ่า
อย่างผมเนี่ยผมไปแนะนำอีกคนหนึ่งอ่ะเอารหัสแนะนำผมไป
คุณก็จะได้กินหัวคิวเขาด้วยอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าอีกคนหนึ่งสั่งอ่ะผมก็จะได้750แต่แฟนผมจะได้150อย่างเงี้ย
เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์ แล้วของคุณเนี่ยได้รหัสมาจากแฟน
ใช่ครับผมอะได้รหัสมาจากแฟน
แล้ว สมัครเข้าไป
ใช่
สั่งของตั้งแต่เดือนอะไร
ผมอะสั่งตั้งแต่เดือน เดี๋ยวสักครู่นะ
30,000 กว่าบาทเนี่ย
เดือนตุลาครับเดือนตุลาวันที่
ตุลา 67
21
ครั้งแรก
ใช่ครับ
30,000เลย30,000 กว่าบาท
ผมใช่ 39,880ใช่ครับ
หลายชุด แล้วเป็นไง
ก็ครั้งแรกได้ครั้งที่สองก็ได้
ส่งไปส่งไป
อุ้ยเดือนเก้านี่หว่าฉัน
ก็
ได้
เอาของส่งไปเขาก็โอนตังค์
พอผมสั่งแล้วของมาถึงผมทำเสร็จภายในวัน
อืม
อีกผมก็ส่งกลับไปเลยพอของไปถึงโกดังปุ๊บเขาก็จะนับเวลา3
อืม
ถึง 7 วัน เงินก็จะเข้าไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับ3 ถึง 7 วันเงินก็จะเข้าในแอป
วันทำการวันทำการ
แล้วก็ต้องใช่ใช่เงินก็จะเข้าในแอปผมก็ต้องมาถอนจากแอปไปเข้าบัญชีผม
อ๋อเขาโอนให้ทางแอปเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
โอนบัญชีเรา
ไม่ได้เข้าบัญชีโดยตรง
ทุกอย่างทำธุรกรรม
ใช่ผ่าน
ผ่านแอปหมด
ทางแอป
แอปพลิเคชันหมดค่ะ
แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนโอนมาให้เราเพราะเงินจะเข้าในแอปแล้วเราต้องมาถอนเข้าบัญชีของเรา มันก็จะเข้าปกตินะครั้งแรกมันจะเข้าไวมากภายใน15 นาทีครึ่งชั่วโมงก็เข้าเลย
ใช่
อ๋อ
หลังๆมาเริ่มนานขึ้น
มันจะเป็นแอปอย่างนี้ยค่ะ
อ่า
จากชั่วโมงเป็นวันจาก
แอปอันเนี้ยที่เราไหนดู
แอปอันเนี้ยจะเป็นเงินจะเข้าผ่านทางนี้หมดเลย
ใช่
เออ
แล้วเราก็ต้องเบิกถอน
มันเป็น wallet หรือเป็นมันมาเข้ามาเป็นเงินตัว
ทางนี้
เป็นเงิน
เม็ดเงิน
เป็นตัวเงิน
เลยครับ
ตัวยอดเงินนะ
เนี่ยมันจะเข้ามาเหมือนมีสลิปหมดเลยอัน
ใช่ครับเป็นยอดเงิน
ฮะ
เนี้ยมันจะเข้ามาเป็นอย่างเงี้ยเบิกแล้วเบิกถอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเข้ามาที่แอปมันเลยนะคะ
อืม
ครับ
ใช่ และที่ผมโดนเป็นแสนก็คือครั้งล่าสุดเลยครับ
ไม่ได้สักครั้งเลย
เพราะว่าผมสั่งไปทั้งหมด60
เออ
ชุดครั้งแรก
อืม
ประมาณ
เช็คอินก่อนนะ
93,000 บาทแล้วก็สั่งเพิ่มไปอีก 20
นี่ครั้งที่สองหรือครั้งที่เท่าไหร่
อันนี้ครั้งที่ไม่ได้เงินนะครับ
ครั้งแรกมา 30,000กว่าบาท เอออ๋อ
ครั้งเนี้ยครั้งล่าสุดที่ไม่ได้เงิน
จนมาเกิดปัญหา
ใช่ครับ
ของคุณตั้งแต่เดือนอะไรกรกฎาไหมเมื่อกี้อะ
ใช่ตั้งแต่เดือนกรกฎาได้มาเรื่อยๆ
กรกฎาได้มาเรื่อยๆ
แล้วก็เลยผมก็เลย
จนรอบที่
ไป
เท่าไหร่ที่ไม่ได้
รอบที่7ครับ
รอบที่เจ็ด
ใช่ครับ
อ่า
8 9 10นี่คือผมก็มาสั่งเพิ่มต่อเพราะว่ามันได้เงินทุนมาแล้วไงแล้วก็ไปสั่งเพิ่มต่อ
เจ็ด รอบที่เจ็ด รอบที่ 7เกิดปัญหา
ใช่ ใช่ใช่รอบที่มีปัญหา
แต่คุณยังสั่งรอบที่8ที่9ต่อ
ไม่ผมสั่งเวลาใกล้ๆกันเลย
อ๋อติดต่อเนื่องกันเลย
ใช่ ใกล้ๆกันเพราะว่ามันช่วงนั้นมีโปรโมชั่นเยอะมากครับ
ใช่
ก็เลยสั่งเยอะ
เร่ง
มีทั้ง
มีส่วนลด
มีโปร
ส่วนลด
มีส่วนลด
มีโปรมีส่วนลดมาก็เร่งกระตุ้นให้
ใช่ส่วนลด
ใช่
คุณเกิด
มี
ผมก็เลยแบบว่า
ความอยาก
คูปองส่วนลด 800
เออมีส่วนลดก็เลยอยากจะ
อืม
อย่างเงี้ย
ได้ไงเพราะเราเคย
เออ
ครับ
ได้มาแล้วเราก็เลยลงเยอะขึ้นสั่งเยอะขึ้น
ใช่
ก็ วันเดียวกันเลยที่คุณสั่งรอบ7
ใช่ มันวันใกล้ๆกันครับครั้งแรก
7 8 9 เออ
50 ชุดในวันที่10เดือน12
เออ
ครั้งที่2วันที่11เดือน12 20ชุดครั้งแรก50ครั้งที่2 20แล้วก็ครั้งที่3วันที่13เดือน12อีก11ชุด
ซึ่งของรอบที่7อ่ะคุณก็ยังไม่ได้เลยแต่ว่าคุณเริ่มสั่ง
อันนั้นได้มาแล้วครับอัน
ได้มาแล้วอ่า
ครับผมแต่ครั้งที่สั่งไปสามอันอ่ะ
อ่า อ่า
ประมาณ70กว่าชุดอ่ะไม่ได้เงินจนถึงเนี้ยครับ จนถึงวันเนี้ย
ยอดเงิน
ใช่
100,000
ของคุณรวม
ค่ามัดจำก็ไม่ได้คืน
เออ มันเริ่มมีปัญหาเดือนอะไรนะ
ธันวานี้เลยค่ะ
ธันวาครับ
ครับ
ธันวา
ตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาครับ
ตั้งแต่ 14ขึ้นไปค่ะคือ
18
ทุกคน
หมายถึงว่า
ใช่ครับ
จะปรากฏว่า
ของ ใช่ไม่ได้เงิน
จะ
ของ พอเราสั่ง
ถึงโกดังเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย
ถึงโกดังแล้วแต่ไม่
ใช่
ของอ่ะเราได้กันหมดแล้ว
ได้ ครับ
พอดีเขาอ้างว่า
อ่า
ใช่ครับ
ติดช่วงเทศกาลไง
คือ
ปีใหม่
ของอ่ะเราได้กันหมด
โอนไม่ได้
ใช่
แล้วแต่ว่าเราอ่ะทำงานอ่ะส่งคืนโกดังเรียบร้อยแต่ว่ารอแค่เงินเข้า
อืม
เงินเข้า
แต่ว่าเงินไม่
อ่า
ปรากฏว่าเงินไม่เข้า
เข้า
เงินไม่
ใช่
ครับ
เข้า
ตั้งแต่วันที่14ที่เขาแจ้ง 14 15 16เนี่ยเป็นต้นไป
14 ธันวาใช่ครับ
อ่าอ่า
ไม่มียอดเงินเข้าบริษัทแจ้งมาบอกว่า
ว่า
มี
สินค้ามีปัญหา
สินค้ามีปัญหาส่งออกไปและสินค้ามีปัญหาเขาตีกลับมาเขาบอกว่าคนทำงาน
อ่า
ครับ
ช่วยไปให้เขาว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วเขากำลังทยอยส่งของกลับ
ก็เลย ใช่
เขาชี้แจงมาผ่าน
ให้ลูกค้า
ผ่าน
ช่องทางไลน์ค่ะ
ช่องทางไลน์ค่ะ
ไลน์กลุ่มของ
ทางไลน์
ครับ
ในไลน์กลุ่ม
ไลน์กลุ่ม
กลุ่ม
ค่ะ
ครับ
แอดมิน
ไม่จริงๆอ่ะไม่มีการชี้แจงครับ
มันไม่มีเหมือนเราทักหา
มี ลูกค้าไปโวยวายในกลุ่มว่าทำไมถึงเวลาที่เขากำหนดแล้วทำไมยังไม่มีการให้เงิน
แอดมิน เงินไม่เข้า ใช่เงินไม่เข้า
อืม
แล้ว
ไม่ตอนคุณโวยวายไปเนี่ยคุณ add ไลน์คุยกันตั้งแต่เริ่มแรกว่ากับ
ถึง มันมีกลุ่มครับมันมีกลุ่มที่เขา
ใช่มันมีกลุ่ม
มัน
สร้างไว้
มีกลุ่มของ
ที่
เขาสร้างกลุ่มมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ Open Chat ค่ะ
ใช่ ครับใช่ครับ
นอกเหนือจากที่เราติดต่อแพลตฟอร์มของเขา
ใช่
ใช่
โดยไอแอปนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมมันก็จะมีสร้างกลุ่ม
แล้วก็มีแอดมิน 1 2 3 4
กลุ่ม
ครับ
เป็น official หรือกลุ่มไลน์ทั่วไปครับ
อ่ากลุ่ม
Official ค่ะ
Open Chat ครับ
Open Chat Open
ใช่
Open Chat
Chat
ครับผม
มีกลุ่มเยอะมากครับมีประมาณ4-5กลุ่มอะครับ
ครับผม
ราคานี้ก็จะมีคนมาบอก
ใช่ใช่
ใช่
แล้วทีมงานเขาก็จะมาบอก
ใช่
เขาก็จะ
สื่อสารให้กับพวกเราว่าเป็น
ใช่ใช่
มาดูว่าเกิด
ยังไง
มีแอดมิน
ปัญหาไหมใครที่
อ่า
ครับ
ส่งวันที่14ได้เงินหรือยังเข้าหรือยัง
อ่า
อ่า
ซึ่งตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนได้เงินได้ยอดเข้ามาในแอปแต่ว่าถอนไม่ได้
ถอนไม่ได้
ผ่อนไม่ได้
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือถอนไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเดือนอะไร
ก็เดือนธันวาสิ้น
ธันวาครับเดือน
ใช่
เดือนธันวาเนี่ย
ธันวา
เหตุเกิดเดือนธันวา
ครับ
เหตุ
ทั้งหมด
เหตุเกิด
เกิดเดือนธันวา
ใช่
ใช่
ทั้งหมด
ใช่ไหม
ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนเนี่ยมียอดเงินเข้ามาแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เบิกถอนไม่ได้
ไม่ได้ใช่
ถอน
ครับผม
ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
แต่หลายๆคน ที่ ส่งงานไปแต่ปรากฏว่าไม่มียอดเงินด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันก็เริ่มสะดุดตั้งแต่เดือนธันวา
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เหตุผลที่เขาอ้างเขาชี้แจงในไลน์กลุ่มว่า
งานตีกลับมีปัญหา
เป็น งานมีปัญหา
งานมีปัญหา
ใช่ครับ
ส่งไปแล้วโดน
ตีกลับ
สินค้าที่ส่งออกนอก
ตีกลับมาสินค้า
งานไม่
ใช่
ใช่
ใช่ไม่มีคุณภาพ
ทำงานไม่เรียบร้อยทำงานไม่มีคุณภาพ
แล้วมี อ้างเรื่องว่าเป็นช่วงเทศกาลอะไรป่ะ
มีมี
ไม่ไม่มีไหม
มีครับมี
ครับมี
อ๋อมี
ครับ
มีครับ
ติดปีใหม่
แล้วตอนนี้เนี่ย นี่มันก็ยังไม่พ้นเทศกาลดีแล้วเนี่ยนี่เพิ่งจะวันที่
จริงๆเขานัดหลังจากเปิดปีใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับวันที่สอง
วันที่สองกับวันที่สามค่ะ
ครับวันที่สองใช่
วันทำการวันแรก
สองค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไล่โอนเงินให้หมด
เขาสัญญาว่าวันที่
จะไล่
ค่ะ
2วันที่
ใช่
โอนพวก
3 จะโอนให้
จะโอนให้
วันที่ 14
14 15 16 ไปอย่าง
อ่า
14 15 16
เงี้ยค่ะ
ก็คือจะโอนยอดวันที่2วันที่ 3
17 แล้วก็ 18
โอนของ
ของเดือนธันวา
ของธันวา
เดือนธันวา
ของเดือนธันวาครับ
ค่ะ
ที่ใครติดค้างอยู่เขา
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่2
แล้วพอ
ใช่
ใช่ค่ะ
สอบถามในกลุ่มว่า
มีใครยอดเข้าไหม
ยอดของวันที่ 14 มีใครเข้าบ้างให้ช่วยโชว์สลิปให้ดูหน่อย
อ่า
อืม
ครับ
มีไหม
มันก็
รีวิวให้ดู
ก็คือ
มีเข้ามาแต่ว่าไม่
หน่อย
น้อยมากค่ะ
เยอะมันเป็นยอด
ไม่เยอะ
แค่หลัก
หลักพันน่ะหลัก
หน่วยเองค่ะ
ใช่
หน่วยหลักพันอะไรประมาณเนี้ย
หลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยไม่
ไม่มีเลยไม่มีกระดิก
มีได้น้อยมาก
ครับ
เข้ามาเลย
มันจะมีคนสองคนแค่นั้นจากนั้นคือไม่ได้เลย
ครับ
แต่ว่าบางคนที่บอกว่ายอดเข้าปุ๊บก็คือลองถอนออกมาก็คือถอนไม่
ใช่
ทำไม่
ได้
ไม่ได้
ได้
ใช่ครับถูกต้อง
ถอนไม่ได้เป็นอาทิตย์ก็ถอน
เป็นอาทิตย์แล้ว
ครับ
ไม่ได้ถอนไม่เข้า
ทำไม่ได้
จากแรกๆถอน20 นาที30นาที
ใช่
ค่ะ
เข้าจาก
ใช่เข้า
เคยสะดวกเคยถอนได้สะดวก
นี้คือ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีปัญหา
เป็นอาทิตย์
เริ่มมี
ติดขัดถอน
อันนี้เป็นอาทิตย์
ปัญหา
ไม่ได้
มาก็ไม่เข้า
อ่า
มีแต่ยอดอย่างเดียว
คนที่เคลียร์ได้ก็คือหลักพัน
ใช่
ใช่
ส่วนไอ้พวกที่เราเคยสั่งเป็นจำนวนมาก
ของหนูหลักพันก็ยังไม่
เยอะ
หลักพัน
ได้ค่ะ
หลักพันก็ไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ค่ะ
คือเหมือนมันมี
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ได้เป็นบางคนนะได้
ค่ะไม่ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้หลักพัน
เป็นบาง
แค่ยอดโชว์แต่ว่าเวลาถอนจริงมันไม่เข้าบัญชีเรา
ก็ไม่ได้แล้ว
มัน
หลัก
มันเข้าแต่ในแอป
มีแต่ยอดโชว์ในแอปอะ
มีแต่ตัวเลข
ครับ
ใช่ค่ะตัวแรกโชว์
โชว์แต่ถอนมาถอนเงิน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ออก
ก่อนไม่ได้ค่ะ
ไม่ออก
ถอนเงินไม่ออก
24 ชั่วโมงผ่านไปก็ไม่ออก
แล้วทีนี้เนี่ยจนถึงวันไหนที่เราคิดว่า ไอ้แอปนี้มันจะโกง
วันที่2มกราครับ
วันที่ 2
ใช่ค่ะ
ใช่
ตามที่มันที่
ครับใช่ครับ
เขานัด
เพราะ
ตามที่นัด
หมายไว้
เขาปิด
ค่ะ
ทุกคนก็เริ่ม
ใช่ครับ
นัดแล้ว
ตามแล้วค่ะทุก
เริ่มตาม
ตามแล้วทำ
คนก็เริ่มตามแล้ว
เริ่ม
ไง
ค่ะ
เพราะว่าเงินเราก็เยอะ
ตามแล้วทำ
ก็ตามแต่ผ่านแอดมินไปเนี่ย
ก็ตามก็ถามแอดมิน
ถามแอดมิน
แหละค่ะ
แอดมิน
ทุกวันครับ
แอดมินไลฟ์สดก็ถามแอดมินก็ไม่ตอบอะไรไม่
ใช่
ก็คือ
ได้
ที่ไลฟ์สดแล้วยังไลฟ์สดอยู่ป่ะพวก
เริ่มมัน
และ
แอดมิน
ทุกวันนี้
ตอนนี้
ตอนนี้
ไม่ไลฟ์
ไม่ไลฟ์แล้วค่ะ
ไม่ไลฟ์สดแล้วครับ
แล้ว
หายไปแล้วครับ
ช่วงนั้นคือไลฟ์ก็คือ
หายไปแล้วครับ
ช่วงเปิดปีใหม่ยังไลฟ์อยู่
ก็ไปกระหน่ำถามกันเลยว่า
บล็อกก็มี
เออ
แอดมินตอบกลับมาว่าให้พวกเราช่วยซื้อสินค้าเขาต่อ
อ่า
คนละ
มันก็ยังมีคนไป
ยัง
ครับ
ซื้อ
มีอีกว่าให้
นี่
ยังมีแอดมินยังเชียร์
พวกเรา ค่ะยัง
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยังเชียร์ให้ซื้ออยู่
ว่าให้พวกเรา
อ่า
ใช่ครับ
ช่วยซื้อกันต่อ
ที่
ใช่ครับ
พวกผมอ่ะเอะใจก็คือมันมีข้อความหนึ่งที่แอดมินพิมพ์เข้ามาว่าบริษัทมีปัญหาขาดทุน
ขาดทุนใช่
แล้วก็ให้เราอ่ะช่วยกันสั่งซื้อมันจะมี
2 ล้าน
2,000 ชุดให้ทุกคนอ่ะ
ใช่
ช่วย
ช่วยกันสั่งซื้อ
ช่วยกันสั่งซื้อให้หน่อยกรงเล็บแมวตัวนี้
และเขาบอกว่าตอนที่ภาคใต้น้ำท่วมอ่ะ
เขายังช่วยเลย
ทางบริษัทเขาเคยไปช่วยตอนนี้บริษัทมีปัญหา
ให้ช่วยเขาบ้าง
ให้ทางเราอ่ะไป
ช่วยเขาบ้าง
ให้สมาชิกช่วยกัน
ช่วยเขาซื้อ
อืม
อุดหนุนเขาหน่อย
2,000 ออเดอร์ถ้าเราช่วยกันซื้อคนละ1
ใช่
ถึง 2ออเดอร์อ่ะมันก็จะช่วยทำให้การเงินของ
เดี๋ยวแต่ 2,000 ออเดอร์เนี่ยนะกรงเล็บแมว
ใช่ใช่ใช่
1,900 ค่ะ 1,900
1,900 ชุดละ 1,900
1,900
ใช่
ชุดละ 1,900
1,900
ครับ
ใช่
2,000 ชุด
คูณ 2,000
คูณ2,000
ประมาณ3 ล้านกว่าบาทครับ
ใช่ 1,900
ล้านกว่า 3 ล้านกว่าบาท
ถ้า 2,000 ใช่
อ่า
ให้เราช่วยซื้อจะ
แล้วมันจะช่วยบริษัทได้ไง
3.8 ล้าน
ได้หมุนเงินได้เขาบอกว่าจะได้หมุนเงินได้ผมมีข้อความอยู่ครับ
ก็ไม่รู้เขาก็บอกมาแบบนี้
มีข้อความ
มีข้อความที่เขาไอ้นะ
ก็เดี๋ยวเราเอา
มี
ผมแคปไว้
เก็บไว้เป็นหลัก
เป็นประกาศ
ใช่
ฐานให้พนักงาน
ติดไว้
ใช่
สอบสวนนะ
มีประกาศไว้ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ 3,800,000 บาท
ทีนี้พอวันที่ 2 เนี่ยเรารู้แล้วถูกโกงเราได้ไปแจ้งท้องที่กันไหมยังมีใครแจ้งท้องที่มั้ง
ยัง
ไม่ทุกคนอ่ะเขากลัวที่จะไปแจ้งความครับเพราะว่าถ้าไปแจ้งความปุ๊บอ่ะกลัวจะไม่ได้เงินคืนเราก็ยังให้โอกาสบริษัทอยู่
กลัวอะไร มีใครบอกมีใครบอกมีใครทางบริษัทบอกเราบอกห้ามไป
ไม่
ไม่ก็คือ
แจ้งความ
ไม่บริษัทไม่ได้
คนในกลุ่มอะไร
เขา
บอกใน
บริษัทไม่
คุยกันใน
กลุ่มอ่ะ
ได้บอก
กลุ่มคุยกันในกลุ่ม
เขากลัวถ้าไปแจ้งความอ่ะ
ก็คือมันจะมีตอนนี้มันจะมีสินค้าที่เขาบอกว่าไม่ได้มาตรฐานถูกตีกลับมาให้
อืม
กับลูกค้าที่เราสั่งกันไปเนี่ยบางคนน่ะได้ของสินค้าของคนอื่นมา
ใช่เขาตีกลับแต่ได้ของคนอื่น
ก็คือ ตีกลับมา
เป็นงานของคนอื่น
ใช่
ใช่
ที่ทำแล้วไม่
ค่ะ
ใช่
ดีก็ถูกตีกลับ
เพราะว่าเรารู้ตัวดีว่า
ของเราเป็นแบบไหนอะไรประมาณเนี้ย
สินค้าแบบไหน
เราไม่ได้ทำช่วยๆ
ใครเห็นข้อความ
ใช
อย่างนั้น
่
ใช่ครับใช่
ค่ะ
คือกรงเล็บแมวพี่มันจะเป็นอย่างนี้พี่โทษนะ
เขามีสเปคให้เลยนะตรงนี้
ใช่มีค่ะ
ไม่ตอนแรกอ่ะที่เราทำกรงเล็บแมวใช่ไหมมันจะมีการมัดมันจะมีรอยมัดอยู่ตรงนี้มันจะมี
เอาตอน มัดปม มันมีปัญหาแค่อันเดียว
อ่า
ปุ่มอยู่เขายังไม่เคยมีการบอกว่า
เขาไม่เคยสอน
ให้สอดปมเก็บเข้ารู
ให้ปุ่มอ่ะเข้าไปในนี้
เก็บสายให้
อ่า
แต่พอมีปัญหาปุ๊บอ่ะ
เรียบร้อย
เขาบอกว่าไม่เก็บเข้าปม
เขาก็มาอ้างว่าเราอ่ะไม่ได้เก็บปุ่มเข้าไป
ปมเขาบอกว่าปม อ่า
เพราะตอนแรกไม่มีการแจ้งว่าให้เอาปุ่มเข้าไปพอมีปัญหาปุ๊บเขาก็ตีกลับมาแล้วเขาบอกว่าให้แก้แล้วก็ให้เอาปุ่มเข้าไป
ใช่
อันนี้คือเพิ่งล่าสุดเลยที่เขาแจ้งให้เอา
เพิ่งล่าสุดที่เจอ
ที่อธิบายมา
ใช่
ใช่
ที่เขาบอกว่าปัญหาที่ว่า
ใช่
น่าจะประมาณวันช่วงวัน
สินค้าถูกตีกลับ
ใช่
ที่ 20เท่าไหร่ไป 23
ถ้าเขาแจ้งก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะทำแบบนั้นมา
ใช่
เพราะเขาไม่มีการแจ้ง ครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะทางบริษัทไม่มีการออกมา
แล้ว
โพสต์ว่าเกิดปัญหาอะไรหรือว่าอะไรเลยไม่มี
อะไร
โอเค
การชี้แจงเลยครับ
คือไม่มีเป็น
ประสานหาแอดมินแล้วก็บอกให้บริษัทมาชี้แจงอะไรก็ไม่มีอะไร
รอ ได้จะบอกว่ารอแล้วก็รอ
ได้แต่รอ
แล้วเราจะรอถึงเมื่อไหร่เนี่ย
อะไร ก็ไม่รอ
ก็ไม่รอก็เลย
ไม่รอแล้วก็เลยรวมตัวค่ะ
นัดมา รวมตัวที่นี่เลย
ก็เลยมารวมตัวนี่ค่ะไม่รอ
ไม่รอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะไม่รอแล้วค่ะ
รอไม่ไหวแล้วครับ
แล้วนี่เรารู้จักกันไหมเราถึงได้นัด
ไม่
ค่ะ
ไม่รู้จัก
ต่างคนต่างมา
รู้จักกันในกลุ่มค่ะ
ใช่ครับ
ในกลุ่มคุยกัน
ในกลุ่ม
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 ในกลุ่มไลน์ของเขานะ
ใช่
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 ไม่
ก็มีไลน์
ใช่ครับ
มันจะมีการ แยกกลุ่มออก
open chat ปุ๊บแล้ว
เรา
ไปครับ
ก็แยกกลุ่มผู้เสียหาย
ก็ไปตั้งวงมาใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ผู้เสียหาย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในวงของผู้เสียหายเนี่ย ไลน์เรามียอดเท่าไหร่กี่
โอ้
โอ้ยมันมี
คน
โห
5-6 กลุ่มอะค่ะกลุ่มละ 500 ขึ้นไปค่ะ
พัน มันมี 5-6 กลุ่มมี
ค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งกลุ่มอ่ะเป็นพันอีกกลุ่มหนึ่ง500 อีกกลุ่มหนึ่ง
เอากลุ่มเราเอากลุ่มเรา
โอ้ผมอยู่ทุกกลุ่ม
500
500
กลุ่มเราเต็มหมด500
เลยครับ
500
500 กว่าคนครับใช่ครับ
ไม่คนละกลุ่มกันนะคะ คนละกลุ่มกัน
ตอนนี้นี่คนละกลุ่มด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
แต่เราก็สื่อสารถึงกันหมดผู้
ใช่ผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อยู่3กลุ่มครับ
ตอนนี้นับคนที่ คิดว่าเป็นผู้เสียหายแล้วอยากจะแจ้งความเนี่ย จำนวนกี่คน
โอ้
ประมาณพันกว่าคนครับ
เขาไม่กล้าออกมา
โอ้ย
เขาไม่
เยอะ
พัน
กล้าออก
ค่ะ
กว่า
มา
เยอะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเอาเฉพาะ
ครับ
เพราะว่าเวลามาพบตำรวจตำรวจเขาก็ถามว่าคุณเป็นผู้เสียหายเปล่า
ครับ
ครับ
ที่คุณเดินมาเนี่ยคุณจะแจ้งความเนี่ยคุณจะแจ้งความเอาผิดใคร เรื่องอะไร ใช่ไหม
ก็บริษัทนี้
ไม่ใช่คุณเอาข้อหาเอามาถึงปุ๊บโยนให้ตำรวจเขาทำเขาไม่ใช่ทนายความเพราะนั่นคือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณต้องกล่าวหา ถูกเปล่า เพราะนั่นคือตอนเนี้ย คุณผู้เสียหายที่นัดกันมารวมตัวกันมามีจำนวนกี่คน
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณ
11ป่ะ
12
11 11
ตอนนี้ 12
คนครับ
12
คน
11
คน
12 คน
คน รวมมูลค่าความเสียหายของคุณอยู่ที่
เฉพาะแค่นี้ใช่ไหมคะ
เฉพาะที่นี้
ก็แค่
โอ้ย
ประมาณ
ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นเลยใครไม่แจ้ง
400,000
หลัก
ความใคร
สี่
แสนครับหลักแสน
ไม่มาก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยว
หลักแสนอัพ
แสนเท่าไหร่
ครับหลักแสน
400,000อะ
และอย่างหนึ่งไม่
300,000
ครับ
ต้องไปรับมอบอำนาจด้วย
กว่ากาแฟ
ค่ะ
สามอ่ะเราสองคนก็เป็นแสนแล้ว
อ่า
ครับใช่ครับก็
อ่า
รวมกันได้เอารวม
ประมาณ 3
ครับ
เมื่อกี้นับยอดแล้วรวม
ผมว่า
เจ็ด
เท่าไหร่
แสนวะ
150,000 แล้วแฟนผมอีก160,000ก็ 300,000ครับ
ประมาณ อ่า
300,000
300,000แล้วพี่สองคนเท่าไหร่
ก็รวมกันไปทั้งหมด
อันนี้ห้าอันนี้สี่
อันนี้ 50,000 40,000
แสนสอง
สี่
ครับก็แสนอันนั้น
แสน
700,000 ประมาณเจ็ดอันนั้น 70,000
70,000 ครับ ใช่ครับ
แสน
มันเยอะ
เอาพูดง่าย 10เท่าไหร่10 คนนะ
ก็คร่าวๆก็ประมาณ 500,000 อัพครับ
10คนนี้ก็
12 คน
12 คน
12 คน
ประมาณ500,000นะ
มูลค่า
ประมาณ 500,000อัพ
ประมาณ 500,000กว่า
ใช่ครับ
500,000 กว่า
500,000อัพ
ค่ะ
โอเควันนี้เราก็เลยรวมตัวจะมาแจ้งความ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตำรวจให้
ครับ
ดำเนินคดีกับ
อ่า
บริษัทนี้
คนแรกเลยคือแม่ทีมคนที่ชักชวนเราครับคนที่แนะนำเรา
แม่ทีมก็คือเพื่อนคุณที่คุณเห็นใน Facebook
ถูกต้องครับ
คนนั้นเลยนะกล่าว
ค่ะ
ใช่ครับเราก็ไล่ตั้งแต่แม่ทีม
หาเขา
แม่ที่ฉันไป
ไป เรื่อยๆนะครับจนถึงบัญชี
เสร็จ
ไปตั้งแต่
ที่
แล้วเมื่อกี้
เดือนแรก
เราโอนครับ
เห็นมีเมื่อกี้พูดอยู่ทีบอกว่า
อืม
แอปเนี้ย ตอนนี้ยังเปิดหลอกคนอยู่ไหม
อยู่
ยังเปิดอยู่ครับยัง
มันโหลดได้อยู่ปะ
เปิด
เปิดอยู่
โหลดได้อยู่ไหม
ได้เหรอ
โหลดไม่ได้ผ่าน
ครับ
iOS เนี่ยผ่านแต่อันนี้เลยผ่านแต่ลิงก์อย่างเดียว
โหลด
แต่เมื่อคืนในตอยังไลฟ์
เลย
ยังไม่ใช่ไลฟ์นะ ยังมีไอ้นั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
การโพสต์อยู่
การโพสต์อยู่
ลงวิดีโอโพสต์อยู่
ครับ
แอปยังเปิดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ยังเปิด
ใช่ค่ะ
ถูกครับยังเปิดอยู่ครับ
แอปยังเปิดอยู่นะเพราะเมื่อกี้เห็นมีบางคนบอกว่าแอปปิดไปแล้วไม่สามารถเปิดได้
แอปยังไม่ได้ปิดยังเปิดค่ะยังเปิด
ยังไม่ปิดครับ
คือ
อยู่
ยังเปิดอยู่
ก็ยังเปิดยังมีคนอื่นอาจจะ ตกเป็นเหยื่อเหมือนเรา
ใช่
ค่ะ
เราต้องมาแจ้งความเพื่อให้เกิดประเด็นแล้วก็คนอื่น
ใช่ครับ
จะได้หยุดก่อน
รู้ไปครับ แล้วก็จะได้หยุด
รู้วิธีการ
ค่ะ
ใช่
ว่ามันมี
ใช่ค่ะ
ใช่
มันมีแบบนี้
ว่ามันมีกลโกงอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
นะ
ใช่
ค่ะ
ส่วนใหญ่อ่ะคนมุสลิมทางสามจังหวัดโดนเยอะครับ
ค่ะ เยอะค่ะ
โดนเยอะมาก
เห็นบอกว่ามันมีแบ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะแต่เขาจะ
กันว่า
ใช่ค่ะก็
ขึ้นมาใช่ค่ะ
พุทธกับมุสลิมอะไรตรงนี้มัน
คือ
ใช่
ยังไงอ่ะ
ต้องถาม
อันเนี้ยตอนแรกอะไม่เข้าใจ
มันแบ่งกันยังไง
อันนี้มาแรกๆก็ไม่คืออยู่ๆมันก็แบ่งเป็นสองฝั่งก็คือมันมีสองมีฝั่งคนพุทธกับฝั่งอิสลามมุสลิมถ้าฝั่งมุสลิมเนี่ยเขาจะเป็นของคริสตันวีค
คริสตันวิช
แรกๆ คริสตันวีคเขาจะไลฟ์สดของเขาไลฟ์
คริสตันวีค
TikTok ของเขาใช่
คริสตันวีค
WISH ค่ะ
คริสตันวีค
นั่นแหละ
ซึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นลูกปัดอย่างนี้ไอ้ลูกปัด
เหมือนกันมัน
เหมือนกัน
เนี่ย
เหมือนกันแต่
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แค่เปลี่ยน
บริษัทเดียวกัน
เหมือนกัน
แต่แค่
เลย
บริษัทเดียวกัน
หน้า
คือวิธีหน้าตามันเหมือนกันเหรอคริส
เหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะแค่หน้า
ตันวีคกับ
บริษัทกับ
อันเดียวกัน
ช้างสีส้มเนี่ยอันเดียวกัน
อันเดียวกันแต่ว่าเป็น มันเป็นอะไรอ่ะมัน
ไม่มันเป็นแอปเดียวกันนะ
ไม่แอปเดียวกันเลย
มันแอปเดียวกัน
แอปเดียวกัน
ค่ะแต่แค่แยกฝั่งทำงาน
แยกเป็นอีก
สีดำกับสีส้ม
ใช่ แต่ว่าลูกปัดอะไรอันเดียวกันหมด
แยกเป็นอีกคำสั่งซื้ออีกอันหนึ่ง
ไม่อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันครับอันเดียว
อันเดียวกันด้วย
ใช่เหมือนกับว่าทำงานสองทีม
ครับ
แต่ใน
ใช่ใช่
แต่ให้เรียกชื่อต่างกัน
คำสั่งซื้อเดียวกันเรียกชื่อต่าง
ครับ
เรียกชื่อต่างกัน
กัน
แต่จริงๆแล้วมันคือ
ครับผม
เหตุผลเพราะว่าไอเนี่ยอย่างกรงเล็บแมวอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อาจจะไปกระทบเรื่องศาสนา
สายโมสายโม
ใช่
เพราะถ้าทำมุสลิมอ่ะอิสลามอ่ะเขาจะ
เขาไม่ให้ทำกำไร
ใช่
ไม่ให้ไปเรื่องเกี่ยวกับด้านนี้
อ่าสิใช่
อ่าใช่ค่ะ
เขาก็เลยเรียกให้มันแตกต่าง
ใช่
มันก็เลยแบ่งกลุ่มผู้เสียหาย
แบ่งเป็น
ใช่
ใช่
เป็น
ครับ
ค่ะ
สองกลุ่มใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอีกอย่างก็คือที่ทุกคนสงสัยอะว่า บริษัทจะโกงหรือเปล่าก็คือเวลาโอนเงินนะครับมันไม่ใช่บัญชีของบริษัท
ใช่
มันมีหลาย
ใช่
มันเป็นบุคคล
บัญชีมาก ใช่
แล้วก็ชื่อบริษัท
ใช่
ชื่อบัญชีบุคคลหมดเลยครับ
อื่นๆที่เปิดโดยคนจีน
ประมาณตอนเนี้ยรวบรวมได้ประมาณ20กว่ารายชื่อครับที่
ยี่สิบ 23รายชื่อละ
ที่เป็นหน้าม้าค่ะ
23
20บัญชี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
20 กว่าบัญชี
ใช่ค่ะ
25ครับ 25 บัญชี
โอนไปให้เนี่ยโอนจ่ายเงินอ่ะแต่
เป็นชื่อบุคคล
และ
ใช่ค่ะ
ใช่ชื่อ
ใช่ครับ
บุคคลและ
บริษัทด้วย
ใช่
ชื่อบริษัทด้วย
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
นิติบุคคลทั้งบุคคลและนิติบุคคล
ใช่
ใช่
ชื่อบริษัทก็คือไม่ใช่บริษัทที่เราทำนะแต่
ค่ะ
อ่าเคย
เป็นบริษัทอื่น
ใช่
อื่นๆ
ครับ
ใช่
ไม่รู้บริษัทอะไร
ใช่
แต่เคยสอบถามนะคะว่าทำไมเปิดมานานแล้วทำไมไม่เปลี่ยน
เกี่ยวข้องยังไงไม่รู้
ไม่
บัญชีเป็นชื่อบริษัทสักทีเขาเลยบอกว่ากำลังดำเนินการ
เออใช่ไม่
ดำเนินการอยู่
อยู่
อ่า
แค่นั้นได้แค่นั้นเลย แต่ของแม่ทีมหนูว่าเขาเลิกทำไปนานแล้วเพราะว่ามันเป็นอันนี้แหละแต่เราก็เลยแบบเออยังอยากได้เงินอยู่เราก็เลยทำ
แล้ววันนี้มาใครเดือดร้อนบ้าง
หมดเลย
ก็ หมดเลย <laughs> หมดเลย
มีครับผมครับ
เดือดร้อนยังไง
ครับ
ก็ไม่ได้รับรายได้
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินราย
ลงทุน
ไงคะ
ได้เลย
ไปแล้วค่าแรงเราไม่ได้คืน
ตั้งแต่
เอาก็เรา
ที่
ค่าแรงก็ไม่ได้
เอาเงินเก็บเงินออมเราไปลงทุนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะลงทุนก็ต้องหวังผลกำไร
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มยังบอกเลยนะคะว่าแบบนี้ก็แล้วกันนะคะแอด
ขอเงินทุน
ช่วย
ขอทุน
คืน
ขอเงินคืน
คืนไม่เอากำไร
ตอนนี้จริงๆขอทุนเราคืน
ไม่เอาค่าแรงแล้ว
ค่าแรงค่ามือ
ค่าอะไรเราไม่เอาแล้ว
เออค่าแรงค่ามือไม่
คืน
ครับ
ไม่เอาแล้วมัน
เอาใช่
ใช่
ไม่ได้
ไม่เอาแล้วค่ะ
นี่เคยทักไปหาแอดมินบอกว่าขอแค่ต้นทุนเราคืนได้ไหมไอ้
ก็
อ่า
ค่าแรงอ่ะที่ทำ
ไม่เอาแล้ว
อืม
ไปเราไม่เอานะ
ครับ
เราขอแค่ค่าแรงเราคืนว่าอย่างนี้
ขอทุนเราคืน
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 ครับ
ก็ไม่
ขอทุน
เออ
แต่
เห็นใจ
ขอทุนเราคืน
เขาก็ไม่ให้ครับไม่ให้
ไม่เห็นใจ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งเรื่องไปทางบริษัทค่ะแค่นี้แล้วก็หายไปเลยเงียบ
เงียบไป
ครับ
นอกจากตัวเราทำงานไอ้ฝีมืออันนี้ใช่ไหมร้อยลูกปัด
มีงานประจำ
ของคุณกับแฟนใช่ป่ะ
ครับ
แล้วมีพี่ญาติพี่น้องที่เขาเห็นเพื่อนฝูงที่เขาเห็น
หนูไม่แนะนำใครเลย
นี่
ไม่ได้แนะนำใคร
หนูก็ไม่แนะนำเหมือนกัน
ยังไม่มีใครไปรับ
เลยยัง
ยังนะ
ยังครับ
ยังไม่แนะนำ
โอเค
ยังไม่มีคน
ใครเลย
รอดตัวไป
เกือบแนะนำแล้วแต่ว่าวันนั้นเขาไม่สบายก่อนก็เลยไม่ได้แนะนำ
อ่า ครับ
รอดตัวไปรอดตัวไป
แต่ทำแค่คนเดียว
ครับ เพราะผมนี่มีแต่เพื่อนมาทักว่าโอ้ยโดนโกงแล้ว
โอเค
อืม
ครับ
ใช่
แต่ก็ยัง
ครั้งแรกเลยก็ไม่ได้เงินครับ
มาเริ่ม เอะตั้งแต่ช่วงธันวานี่เลยแบบว่า
มีหลานมีลูก แต่ว่า
ครับ
โอ๊ยเงินมันไม่เข้า
ถ้าสมมติว่าได้เงินจริงก็จะลง
โอเค เดี๋ยวจะได้ไปพบพนักงานสอบสวนโชว์มาเลย เอกสารอะไรที่
ของพี่
นั่นได้
เตรียม
นี่เลย
ลูกปัด
ไว้แล้วครับ
นี่ครับ
ยกไว้ยกถือไว้เลยโอเค
ลูกปัดมีค่ะ
ครับผม
ให
ช่วยติ้ดตาม
ติดตาม
อยาก
เรื่อง
เรื่องกับทางบริษัทให้หน่อย
ให้
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยครับ
ค่ะ
ให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
ว่า
อ่า
ว่ายังมีอยู่
ที่เขาบอกว่าโดน
ยังเหลืออยู่ไหม
ตีกลับอะตีกลับจริงไหมแล้วเขา
อ่า
ให้ทางบริษัทมาชี้แจงว่าเ
ทำไม ใช่
อืม
กิดอะไรขึ้นกันแน่
ทำไมถึงไม่ชี้แจงกับเรา
แล้วเขาจะคืนเงินพวกเราวันไหน
ใช่
ใช่ จะคืนเงินเมื่อไหร่ยังไง
แต่ต้องการอันนี้จะคืนเงินเมื่อไหร่ยังไง
เราต้องการ
เราต้องการเงินของเราคืน
เงินของเราคืน
ใช่ต้องการของเรา
เราต้องการเงินของเราคืน
นะครับ
คืน
ใช่
แค่เงิน
ค่ะ
ครับ
ทุนเราก็พอค่ะ
ใช่
มีความหวังไหมเนี่ย
ครับ
มี
มันมีอยู่
ยังหวังอยู่นะ
ก็จริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากจะมาแจ้งความให้ใครติด
แต่ว่าใช่
ใช่
คุกหรอก
ใช
ถ้าเขา
ครับ
ใช่
่
คืนเงิน
แต่ว่า
คือเรามาแจ้งความเพื่อที่จะตามเงินของเราคืน
ทำเงินเราคืน
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับเพราะว่าของผมอ่ะที่โอนไปลงทุนไปลงทุนซื้อไปผมไม่ได้กลับคืนมาเลยแม้สักบาทเดียวนะครับ
ครั้งแรกเลยอันนี้ครั้งแรกเลยแล้วก็โดนเลย
ครั้งแรกเลยก็โดนหลอกแล้วครับ ครับผม
เดี๋ยวพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา